ต่อมานะคะ อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมถุนนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำวันที่ยี่สิบ <laughs> โทษทีลูก ประจำวันที่อ่ะเอาใหม่ เดี๋ยวทีมงานตัดต่อปวดหัวอีก เดี๋ยวอาจารย์พูดใหม่ขอโทษนะ อ่าทักทายคุณไมมูนนะคะ สวัสดีคุณแม่บ้านเดนมาร์กเอาละละชาวยุโรปตื่นแล้วนะคะ Good morning ด้วยนะคะ ประเทศไทย <laughs> ประเทศไทยสี่โมงแล้วใช่ไหมลูกสี่โมงครึ่งละอืม ต่อมาอาจารย์จะดูดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมถุนนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์วันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในชาวราศีเมถุนจะบอกว่าดวงชะตาของท่านมันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างทำให้ท่านรู้สึกมีพลัง รู้สึกเหนือผู้เหนือคน รู้สึกมีพรสวรรค์ และรู้สึกเหมือนแบบว่า คุณจะบินน่ะ เออ เมื่อก่อนสมัยก่อนมันมีเพลงนะ เหมือนแบบว่าจะบินแล้วอะไรประมาณนี้ ความรู้สึกมันประมาณนี้นะ เพราะใน เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุนใคร plan เกี่ยวกับต่างประเทศ ลุยเต็มที่เลยลูก ใครที่กำลังเหมือนกับกำลัง clean ตัวเอง กำลังมูเตลูอะไรบางอย่าง กำลังเสริมพลังชีวิตอะไรให้กับตัวเองบางอย่าง ต้องบอกว่าในความสามารถของคุณและพรสวรรค์ของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จ แต่อาจารย์แนะนำไว้อย่างหนึ่งว่าท่านจะใช้พรสวรรค์บวกกับกำลังความสามารถของท่านอย่างเดียวไม่ได้ ท่านจะต้องเรียนเสริม เรียนเพิ่ม หาครูบาอาจารย์ และสิ่งที่คุณฝันและคุณกำลังจะทำอย่างเต็มที่มันจะประสบความสำเร็จมากๆ และต้องบอกว่ามีโอกาสได้โกอินเตอร์ด้วยนะคะสำหรับในชาวราศีเมถุนสั้นๆแต่ปังมากลูกเนาะอืม
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต